สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ได้เห็นหน้ากันโดนแล้ว มื้อนี้เฮาสิไปลุยป่าติดจักจั่น กำลังขางบังตังอยู่เนาะ ซื้อมาในราคา 30,000 กีบ ตังก็ต้องได้ซื้อได้ อันนี้ของท้าวเฟสนี่ เพิ่นไปติดเมื่อวานนี้กับแม่เฒ่าเพิ่น พ่อเฒ่าเพิ่นเนาะ ติดได้หลายอยู่เด้อนี่ ฮอดบ่ 100 แล้วเนาะ ขายเพิ่นละเฟส เอาเพิ่นขายบ่ โอ้ เป็นเจ้าของนี่กระปุกกระได ไปแล้ว
เจ้าของไปไสละ
มาลุยป่า
ลงแม่
เอาบักจ้อย ลงไปจ้อย
เอ้า มาขึ้นเถียงบ้านี่
นี่ บางตังก็บ่ได้ใหญ่นะ 30,000 มื้อนี้ปะสาวเพ็ญอยู่นำแม่เฒ่าเพิ่น ปะปบปะได้ไปเลาะป่าเลยค่ะ ไปเพชรปะ ปบปะบักเพ็ญไปเลาะป่าเนาะ เป๊ะ ออกมาบักจ้อย ไปได้ ไปได้ มาเลยแม่ไป นี่ อันนี้คือไม้โทนตังของเฮา เขาเอิ้นว่าไม้โทนตังนะ ได้คำมาขดนั่นนะก็บ่ได้ซื้อเลย บักจ้อย ไป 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 ลงมา ไป ย่าง ย่าง ข้ามไปเนี่ย เอาเพชรมาเลยแม่ ไปอยู่หลังกล้องเฉย อายกล้องอีก แขนเข้าไปเลย เข้ากล้อง เอาไปกินได้ปะนี่ ถ้าเรามีฮอดน้ำ คิดว่ามีน้ำ ขุดน้ำสร้างไว้ คิดว่าสิมาอาตักไปกิน โอ้ ขุดไว้ให้ฝนตกมาบ่ ไปเด้อ
ອັນນີ້ວ່າຕົ້ນພະນາຄາ.
ຄືໃດ?
ໃຊ່ ເອີ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ນີ້ຕົ້ນພະນາຄາ.
ຕົ້ນຫຍັງເກາະ ບ້ານເຮົາຮ້ອງນະ?
ຕົ້ນໝາກຕູມຈັງນະ. ແມ່ນບໍ່ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ? ເບິ່ງຊ່ອຍນີ້ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
ເບິ່ງໃບມັນ ໃບມັນກຳລັງປົ່ງ.
ໃບມັນເປັນແບບນີ້ແຫຼະ ໄປເບິ່ງມາລະ.
ນີ້ກະເພັດ ເດ້ ຕົ້ນເຂົາມັນໃຫຍ່ໂອ້.
ເອົ້າ ແມ່ນຕິ?
ເອີ ນີ້
ປາດໂທ້ ນະ ຕົ້ນສູງແຮງ.
ຕັງມາ ມີຕັງ ຕັງເບິດ. ເອົາແມ່ເພັດຢູ່ຕັງ.
ເອົາອັນໃຫຍ່ແທ້ຕິ ທຳຢູ່ຕັງກະດິ.
ນີ້ເດ້ ກະເບິ່ງຮູມັນກ່ອນ ໄດ້ບໍ່? ແອ້ວ ບໍ່ລົງ ມັນນ້ອຍໂພດ. ນີ້ໄດ້ຢູ່. ນີ້ດຽວບໍ່ຮອດປ່າມັນຈະຄືດອກ.
ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວ.
ເຫັນແລ້ວເດີ ໂຕໜຶ່ງເດີ. ໂອ້ຍ ໄມ້ຄົດກະດົດກະເດັດກະເດາະ ຮະ ໄມ່ໃຊ່ແຫຼະ. ເຢ້ ໄດ້ໂຕໜຶ່ງແລ້ວ.
ເບິ່ງນະ.
ບໍ່ຮ້ອງຫວາ ຈັນແມ່ບໍ່?
ເອີຍ
ຈັນແມ່ ເອົາໃສ່ຟອງ. ຄົນເກັບຈັກຈັ່ນ ເດ້ ຫາເບິ່ງດູ. ນີ້ຕົວຜູ້ມັນຮ້ອງນີ້ ມັນຮ້ອງຕົວຜູ້. ເຈົ້າເພັດ ເອົາ ຕັ້ງໃຫ້ອີກຕົວໜຶ່ງ. ເດ້ ໄດ້ສາມໂຕແລ້ວ.
อยู่ให้ท้าเฟซก่อน เพิ่นบ่มีตัง เฟซใส่ตังว่าซั่น บ่มีตัง มาเอานำเจ้า
ตังอยู่
น้อยแท้ๆ ตังก็ได้ กิ้ว 2-3 บาทก็ยังเบิดแล้วนั่นน่ะ อ้าว สิได้ไปติดนี่จ้ะ กันเหยียบน้ำก็พอแล้ว คือมันด่า มีคนถามเฮาว่าเนาะ ไปหาลงคลิปปีกาย ตัวน้อยๆ สิเห็นมันเหรอ ค่อยขึ้นไปมันเห็นเลยเนาะ ตะปอดอยู่ ซูมบ่ ได้บ่
เจ้าเลย
โอ้ย สั่น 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 โอ้ย บ่ทันถึก เอ้า ถึกยังบ่ไปอยู่ อ้าว อ้าว มันบ่ลัก ปกติหันกันเขี่ยมันไป ตัวแม่มันละบ่ไป ไม้อันนี้ยาวโพด จะเอาไป มันยาวแล้วมันสั้น เออ ติดได้สี่ตัวก็เบิดละตังก็ได้ เบิดละปึงก็แล้ว ไปติดอยู่ปีกกันเบิดเนาะ โอ้ มันฮ้องอยู่ทาง สองสามตัวเนาะ มาจะไป ไปแล้ว ไปแล้ว ขี่รถไถเนาะ อ้าว เจ้าขึ้นมาติดคันรถไถกันจ้ะ แมงอีนะคะ แมงอีนะคะ มันบ่ติดเลยบ่ โอ้ มีสองตัวเลยตู้ ตัวลุ่มก็มีนะฮะ เอาสิติดตัวลุ่ม สิติดตัวลุ่ม จะเฮ็ดมันสิไป โอ้ บ่ได้นะฮะ สามตัวผู้ <laughs> ไปบ่เลย มันลัก
มันลักคือหยัง
มันลักคือ มันบ่อยู่ให้ติด มันบินไปเลย มันลัก
อ้าว บ่ใช่นี่บ่ เฟซได้จักโตแหละ
ซื้อบางตัง ใส่ถุงเอาก็ได้นะ สบาย สบาย ซื้อไปเด้อ ว้าย สองโต ฮ่าฮ่าฮ่า ได้สองโต มันเก่งเลย
โอ้ย
โอ้ย
ถืกโทรศัพท์
ไปดูหูได้ว่ามันไกลกันนี่ติดที่ว่าละ จับปั๊บสองโตซะ ถุงกับถุงขาดบัดนี้
เอาใส่เนี่ย
กินเอา
เอาบ่ยางไปมัดนี่
ใส่คองผัดมันขี้ค้านย่างไปหากันนั่นดิ
ได้บ่ จักโตแหละ
เบิดละตังคิวไม้มันติดจักจั่นบ่อยู่
อยู่
เสร็จแล้ว ใส่ละ ตายไป เอาใส่ละ เด้ในไม้ค่ะ
เอาลงก็ลงจ้ะ
เฟซได้บ่เฟซ ตังบ่ติด มากิ้วนะแม่ โอ้ ติดคักเลยเนาะ เฟซมานะแม่ มากิ้วนะแม่ มาบ่ ไถโซน
ใหญ่โพดเฟซเลย มันเห็น มันจะจ้างยาน
เออ เอาตัวน้อยๆ เออ
สูงมันโผล่กันเด้อ
อยู่ในต้นกุ้งอันนี้พี่น้องเอ้ย ต้นข้ามันสูงเนาะผู้ เบิ่งเด้อ บ่อนจะคอยติดนะ มันอยู่ต้นไม้สูงผู้ ได้แต่ว่ามันต่ำ เป็นป่าแล้วนี่ โอ้ เออ ได้ละ
หนึ่งโต
โตนะคะ หนึ่งโต ເກັບໄດ້ຈັກໂຕລະ? ເກັບໄດ້ຈັກໂຕລະ? ບໍ່ຮູ້ແລ້ວນະ ບໍ່ໄດ້ນັບເນາະ. ເອີ ມັນຢູ່ກອງ ກູບໍ່ໄດ້ນັບ. ເອົາຖື ມັນບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດເນາະ. ຄືຊິໄດ້ຕົວນີ້ ຕິດໄດ້ອີກນະ. ເອີ ຕິດໄມ້ບໍ່ລະ. ໂອ້ ເບນໄປອີກຄ່ະ ເກັ່ງເດ້. ຄືບໍ່ມີແມງອີເນາະ ເຂົາບໍ່ໃສ່ບໍ່?
ບໍ່ເອົາມັ້ງ ໂຕມັນນ້ອຍ.
ໂອ້ ຫັ້ນນະ ມັນມີເຂົາກໍໃສ່ ເຂົາບໍ່ຕິດເອົາບໍ່? ຕິດເອົາແຕ່ແມງຈັກຈັ່ນ. ຄົນມັນແມ່ນຫັ້ນນະ. ໂອ້ ເລ່ນສະໄລຢູ່. ເອົາບໍ່ ຄາບມັນ ໜຶ່ງໂຕ ສອງໂຕ ສາມໂຕ ພີ້ ສີ່ ຫ້າ ໃສ່ແລ້ວ ຫົກເລີຍ. ອັນນີ້ມັນລອກຄາບມັນບາດນີ້ ໂຕມັນຫັ້ນບິນໄປແລ້ວ ບໍ່ເຫັນ ເຫັນແຕ່ຄາບ.
ໄດ້ຢູ່ ສ່ຳກັນເລີຍ ໃກ້ໆກັນເລີຍ. ຜູ້ນີ້ໄດ້ຫຼາຍກວ່າໝູ່.
ເດ້ ຂອງຂ້ອຍ
ບິນໄປໄດ້
ໄດ້ບໍ່ 30 ວະ? ຕາແບບມົວໄປເລີຍຕອນນີ້. ພັກເບຣກກິນເຂົ້າກ່ອນ. ມາໃສ່ຄອງມາ ມັນຊິໄປ. ກົດອອກມາ ໄດ້ຈັກໂຕໂຕ.
ອ່ະ ເບິ່ງກວ່າ ອ່ະ. ເອົາເລີຍ.
ມັນກາຍໃສ່ຖົງຢາງ
ມັນຊິບິນໄປນີ້
ມັນຕິດກັນ. ອ້າວ ເບິ່ງ ບໍ່ອອກແດດແຕ່ດົນລະ ຕາແບບມົວໄປເລີຍຕອນນີ້. ກິນບໍ່ເຂົ້າ ຕາມົວດິນ ຕຳເຂົ້າມາ ເຮົາກໍເອົາໃຫ້ເຈົ້າທີ່ເພິ່ນກິນກ່ອນ ເພື່ອເຮົາໝານເນາະ ເທດເນາະ. ແຊບໆ ກິນເຂົ້າຢູ່ປ່າ ມາເດີ ມາເດີ ກິນກັບໂຄໝູມາແຕ່ເຮືອນ. ກິນໄດ້ເລີຍ ກິນແລ້ວກໍແລ້ວລະ.
ອີຫຍັງນັ້ນນະ?
ນ້ຳສົ້ມບໍ່?
ມີຈັກຈັ່ນຢູ່ໃສ?
ວ່າງກິນເບິດກຸກໜຶ່ງ. ຈະໄປປ່ອຍຫາງເຈົ້າຢູ່ ນັ່ງຈອມ ຈອມເບິ່ງ. ໄປດິ ໂອ້ ຕົ້ນໄມ້ສູງແທ້
ລົມຄຸມ.
ລອບສອງເບິ່ງດູ ໄດ້ຈັກໂຕ?
10 ປາຍໂຕລະ.
ໄປກໍໄດ້ແມງຈັນສາມໂຕ. ໝາກຫຍັງ?
ໝາກສົ້ມກຸຍ.
ຫຼາຍອີ່ຫຼີ.
ແຊບໆ ຫຼາຍກໍຮ້ອນທ້ອງແລ້ວນະ. ສຸກດຳຫ້ອງງານ.
ລົດຊາດເປັນໃດ?
ສົ້ມໆ ຫວານໆ. ໃບມັນບໍ່ມີເລີຍເພື່ອນມື້ ໃບ ເອົາໄວ້ໃສ່ແກງເຫັດໃບມັນນະ. ຫຼາຍເລີຍເຈັບທ້ອງ. ເມື່ອຍ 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 ແດດເຜົາ. ເອົ້າ ຕອນນີ້ຊິເປັນລົມ ຊິເປັນວິນ. ຮ້ອງດັງແທ້. ນີ້ຄ່ະ.
ຈັນນ້ອຍ.
ໂອ້ ຕິດໄດ້ບໍ່ຕິດປ່ອຍ ເພື່ອຊິໄດ້ຕົວໜຶ່ງ. ນີ້ຕາຍແລ້ວກໍຢາກເອົາລົງກິນ.
ຍ່າງກ່ອນ.
50 ໂຕກໍໄດ້ 20 ພັນເລີຍເດ້.
ເບິ່ງດູ ເບິ່ງດູ.
ຮອດຢູ່ດອກ 50 ເນາະ 50 ໂຕກໍ 20 ພັນ 45 ໂຕຊະນີ້ 20 ພັນ ມັນຈັກເບິດຈັກຈັ່ນລະດຽວນີ້.
ເບິ່ງດູໂຕນີ້.
ອັດໄວ້ ອັດໄວ້ ເດ້ ຮອບສອງ ເອົາ ໄດ້ໜ້ອຍກໍຕອນນັ້ນ. ໂຕບໍ່ໄຫວແດດ ຈະຊິຕາຍ ຍາວແດດ. ໂອ້ ໄດ້ບໍ່ 100 ວະ? ນີ້
50 ກັບ 50 ແລ້ວ.
ປ້າ ຮ້ອນຂະໜາດເລີຍ ຈັກຈັ່ນຕາຍໄປລະ ໃສ່ຖົງ. ໂອ້ ຕາຍແລ້ວ.
ຕາຍ.
ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ເດີ ເຫັນວ່າມັນບໍ່ມີກະ ຄັນມັນມີຕິດເອົາ ຕິດເອົາ. ໂອ້ຍ ເຫຼືອຂອງລະປານນີ້.
ແຍ່ງກັນບໍ່ລົງຊະ.
ເບິ່ງດູ
ໜັກຢູ່ເດີ.
ໂອ້ ອີແມ່ຊອບຊິກິນ.
ໄປເຄິ່ງຄອງ ເຄິ່ງຄອງ ເຄິ່ງຄອງ
ເຄິ່ງຄອງແລ້ວນີ້. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເຄິ່ງ ເອົາເຄິ່ງເສີຍ.
ໂອ້ ເຮັດ ຍົງເຮັດ ຍົງ ເອົາ ກອງໃຫຍ່ ກອງນ້ອຍ. ໄປ ຍ່າງຕໍ່.
ໄດ້ບໍ່? ເອົາ ປິດຕົວ. ຍັງບໍ່ຢາກສຸກ.
ບໍ່ໄດ້.
ມັນເປັນແມງແລ້ວ. ແຕ່ເຫິງກໍໄດ້ກິນ.
สุกละ